หมดโต๊ะไหมลูกนี้นะฮะรอดูกัน
กินชมพูเสร็จแล้วก็กินดำต่อครับผมไปใกล้ๆเลยฮะ ลูกนี้นะครับผม โอ้บางไปอ่ะทุกคนใหม่ก้อนโอ้โหฟุกลงอ่ะทุกคน
ปล้นหมดนะตอนนี้นะฮะ
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Adpetch Channel นะฮะวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาแทงสนุกนะฮะซึ่งวันนี้แทงกับใครเป็นไปไม่ได้ครับถ้าไม่ใช่พ่อของผมครับนี่พ่อผมเองนะทุกคนพ่อสวัสดีทุกคนหน่อยว่า สวัสดีครับบ๊ายบายเออ อันนี้พ่อมาจากหนองบัวลำพูเลยนะครับเพื่อที่จะมาแทงสนุกกับผมนะฮะเดี๋ยวเจอเพชรโคราชเข้าไปเดี๋ยวเจอนะวันนี้จะเป็นยังไงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวก่อนจะไปแทงนะฮะเดี๋ยวผมขอเปิดไม้ก่อนอันนี้ไม้ซื้อมาแพงนะทุกคน ห้าหกพันเลยนะครับอ่าอ่าอ่าโอ้โหแพงนะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตแกะไม้ก่อนนะครับโอเคมาดูไม้นะทุกคนสวยงามมากนะไม้ผมนะฮะมาดูดูดู นี่ วันนี้ลูกกับพ่อแทงสนุกด้วยกันครับทุกคน เป็นไม้สองท่อนนะทุกคน ครับ สองท่อนเนี่ยสองท่อน อันนี้อีกท่อนหนึ่งครับสามท่อนก็ได้ โอเคเก็บไม้ก่อนครับ
A few moments later.
โอเคครับเดี๋ยวผมขอเป็นคนเปิดก่อนนะครับทุกคน
Round one, fight!
มา ดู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  เดี๋ยวลูกนี้เปิดเดี๋ยวเอาหลังเหลืองให้ดูครับทุกคน โอ้โหชนน้ำเงินอ่ะ โอเค จ่อแล้วทุกคนลูกนี้เรียบร้อยครับกินดำด้วยนะฮะดูด้วยทุกคนเห็นไหมฮะหมายถึงว่าเห็นนู่นไหมลูกจ่อนู่นอ่ะ <laughs> มันจ่อแล้วนู่นอ่ะเออ
หมดโต๊ะไหมลูกนี้นะฮะรอดูกัน เข้าไหมเนี่ย
โอเค ลูกแรกผ่านไปครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาดูว่ากินสีต่อไปจะได้กินแดงไหมมาดูนะครับว่าจะกินแดงลูกไหนต่อนะฮะกินดำลูกนี้น่าจะได้แดงนะครับน่าจะได้แดงข้างดำนะลูกนี้ อ่าโอเค ลูกนี้เป็นสีสีด้านล่างนะทุกคนมันมันขาวมันไปด้านล่างอ่ะ อ่าไม่ลงก็ว่ากันไปอีกอย่างครับทุกคน <laughs> โม้ไว้ก่อนครับเข้าไม่เข้าก็ว่ากันไปอีกอย่าง อ่ะแต้มเท่าไหร่แล้วพ่อ แปดแต้มแล้วนะทุกคน มา โอ้โห ลูกนี้ปรบมือสิครับรออะไรเออ โอเค พอกินสีเราต้องมากินแดงลูกนี้นะเพราะว่าลูกนี้กินได้นะทุกคน กินสีแล้วต้องมากินแดงนะแต่ว่าจะกินสีลูกไหนนะได้แค่ช็อกครับทุกคนแล้วก็กินแดงต่อ โอ้บางไปอ่ะโอ้ my god โอ้ เก้าแต้มครับทุกคนเก้าแต้มแล้วนะฮะยิงลงสามลูกเก้าแต้มแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันว่ามาดูกันว่าใครจะชนะใครแพ้กันนะทุกคน
<laughs> Yeah, boy.
เอาจอแล้วโอ้โหกันดีด้วยทุกคน อืมเดี๋ยวนะบ่อยได้ปะเนี่ยไม่ได้อะบ่อยไม่ได้อะทำไงเนี่ยบ่อยไม่ได้ด้วย
ตรงนี้ต้องกันก่อน
ทุกคน
โอ้โหจอแล้วเนี่ย อ๋อกันก่อนกันก่อน
<laughs> อ่ากันดีครับผมแต่ว่าผมว่ายังดีไม่พอนะฮะน่าจะมีเหลี่ยมบ่อยนะทุกคนโอ้บ่อยสามมันอันนี้ไปเอาบ่อยสองพอนะลูกนี้นะครับ
ยิงแดงลูกนั้นแล้วก็ไปชนแดงลูกนั้นเข้านะทุกคนรอดูนะฮะ โอ้โห
โอ้ไม่เข้าอ่ะ
ยิงแดงลูกนั้นแล้วก็ไปชนแดงลูกนั้นเข้านะทุกคนรอดูนะฮะ
หนาไปครับทุกคนหนาไปนะครับโมไว้ก่อนนะครับ โอเค สีได้ไหมอ้าวกักกักครับลูกนี้ กักกักนะฮะพ่อหนึ่งครับผม บางเกินครับ ตอนแรกผมมาเก้าเนาะเหลือแปดนะครับโอเคลูกนี้ได้นะทุกคนโอ้โหเข้าพอดีนะ ถ้ายิงตรงลูกเข้าพอดีครับ
ยิงตรงรูนะเข้าพอดีเนาะเนี่ย โอ้โห
บ่อยมันต้องใช้สองเหลี่ยมอะทุกคน ไม่ใช่ง่ายๆนะโอ้โหกันดีกันดีถือว่ากันดีนะฮะลูกนี้ครับทุกคน ว้า เอา <laughs> กันดีว่างั้นดูลูกนี้ดิ <laughs> จอ โอ้โหนิ่งมากครับคุณพ่อวันนี้นะไม่รู้ไปซ้อมที่ไหนมานะครับ <laughs> อยู่หนองบัวไม่มีโต๊ะนะพ่อไปซ้อมที่ไหนมาเนี่ย อ้าว พ่อได้อีกหนึ่งเหลือเจ็ดแต้มนะครับเหลือเจ็ดแต้มนะฮะ โอ้ โอ้ ถือว่ากันดีทุกคนไม่เข้าไม่เป็นไรถือว่าจะกันดีนะลูกนี้นะ โอ้โหลูกนี้สนุกครับแต่ว่าจะแก้ยังไงนั้นนะฮะ ลูกนี้เขาเรียกว่า Snooker นะทุกคนซึ่งเราอ่ะไม่สามารถแทงขาวเนี่ยไปหาแดงลูกนั้นได้สองลูกนั้นนะฮะเพราะว่าดำเนี่ยบางอยู่เนี่ยเห็นไหมดำบางอยู่นะครับซึ่งเราต้องแก้ชิ่งนู้นไม่ก็ชิ่งนี้นะฮะแต่ว่าผมดูแล้วน่าจะแก้ได้ชิ่งนี้นะทุกคนชิ่งนี้น่าจะไปโดนได้นะครับแต่ชิ่งนี้ไปไม่ได้นะฮะ ทีนี้ก็เฉียดเฉียดน้ำตาลหน่อยนะครับ
ถ้าไม่โดนโดนน้ำตาลก่อนนะฮะ
นั่นไงผมบอกแล้วว่าถ้าไม่โดนน้ำตาลก่อนถือว่ากันดีครับทุกคน <laughs> ถ้าฟาวอย่างนี้ก็คือลบสี่แต้มนะครับจากเจ็ดแต้มเหลือสามแต้มครับโอเคครับ อ่ะตอนนี้สกอร์อยู่ที่สามแต้มครับผม Adpetch เป็นคนมานะฮะ โอ้โหโดนสนุกอีกแล้ววะเนี่ย โอ้โห โดนอีกแล้วทุกคนโอ้โหแต่ว่าน่าจะ side ได้นะลูกนี้ side ได้ side ได้ อ๋อโอเค ตอนนี้แต้มอยู่ที่สามแต้มนะครับทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงโอ้โหเบิ้ลลูกนี้จ่อไหมเด้งมา สวยสวย สวยสวยๆ โอ้โห ไม่ถึงนะต้องใช้เลส โอ้ยหนาไปครับทุกคน โอ้โหสวยงามมากครับลูกนี้ขนาดขาวติดชิ่งนะฮะอ้าวฟาวครับทุกคนอันนี้เรียกฟาวนะฮะ ก็ต้องเอาขาวมาตั้งใหม่นะครับทุกคน มา อันนี้ฟาวนะอันนี้ลบลบสี่แต้มนะผมก็มาเจ็ดเหมือนเดิมนะครับลูกนี้เราต้องกันนะทุกคนแต่ว่าเราจะกันยังไงดี
เราต้องเอาขาวอะลงไปหาดำให้ได้
แรงไปทุกคนหลังดำไหมลูกนี้หลังดำไหมครับลูกนี้หลังดำไหมฮะโอ้โห เกือบไปแล้ว โอ้โห มาดูคุณพ่อช็อตนี้ฮะว่าจะเป็นยังไงครับผมตอนนี้ผมมาเจ็ดแต้มนะครับ อ้าวถือว่าบางครับหรือว่าวางสนุกครับผมอ่าโดนสนุกอีกแล้วฮะโดนสนุกอีกแล้วทุกคนอันนี้เขาเรียก Snooker นะครับขาวเนี่ยไม่สามารถยิงไปหาแดงได้นะฮะทุกคนดูแดงอยู่นู่น ไม่สามารถยิงไปหาแดงได้นะทีนี้เราต้องแก้ชิ่งนะฮะลูกนี้ต้องแก้ชิ่งครับทุกคน อ่าโอเคถือว่ากันดีครับทุกคนแก้อย่างนี้นะฮะแก้ครึ่งใบครับทุกคนลูกนี้นะบางๆครึ่งใบนะครับ โอเคมาดูพ่อช็อตนี้ว่าจะทำยังไงครับผม โอ้ เข้าโอ้โหเกือบฟุกเข้าอ่ะ โอ้โห Snooker อีกแล้วนะเนี่ย แต่ว่าน่าจะ side ได้นะ
น่าจะแทง side ได้นะตรงนี้
โอเค เป็นไงทุกคนตอนนี้ผมมาเจ็ดแต้มอยู่นะครับมาดูกันว่าใครจะชนะฮะ อ่ะจบยังไงครับลูกนี้จบยังไงครับเลยดำมานิดนึงครับผมโอเคครับพอได้พอได้มีรูหน่อยนะฮะ โอเค อืม กินดำครับลูกนี้ทุกคน โอ้โห ถือว่าสวยงามมากฮะ แต่ว่าต้องใช้เลสครับ โอ้ไม่ได้ทุกคนมันต้องเปิดรูนะเนี่ยไม่งั้นกินเหลืองไม่ได้ครับต้องกินช็อกครับลูกนี้ไม่งั้นนี่จะกินเหลืองไม่ได้นะฮะ โอ้ยแรงไป โอเค ถือว่ายังได้ฮะทุกคน ตอนนี้ตอนแรกผมมาเจ็ด เจ็ดเป็นแปด แปดเป็นสิบสองดิ
สิบสองครับต่อไปยิงเหลืองนะทุกคนตามสีเลยครับ
โอ้โหบางฝ่า โอเคถือว่ากันดีครับลูกนี้ตอนนี้ผมมาที่สิบสองแต้มนะฮะ อือหือเต็มใบเลยครับทุกคนแก้สนุกลูกนี้นะฮะ อืม แบบนี้เขาเรียกว่าฟัดจมูกนะฮะ เกือบโดนบางสนุกเข้าแล้วนะทุกคนโอเคลูกนี้นะต้องหลุมไกลนะเพื่อจะได้กินเขียวนะฮะ โอ้ มันเป็นจังไดแล้วนี่เฮ้ โอ้ย แบบนี้นะหมดเยอะนะทุกคน เอา นี่จะหมดโต๊ะไหมครับทุกคน มาลุ้นพร้อมกันครับ โอเคอย่าตรงก็พอครับต่อไปกินเขียวครับทุกคนนะ เขียวปุ๊บแล้วก็กินช็อกต่อนะฮะ เด้งนิดนึงครับสวยงามฮะต่อไปกินช็อกครับทุกคน เด้งมาครับโหหมดโต๊ะแน่ๆอะไรอย่างนี้ฮะ ทีนี้เราต้องมาดูนะครับกินน้ำเงินยังไงถึงจะได้ชมพูนะทุกคนนะ เราต้องมาวางขาวไว้ประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเคครับ ว่าแต่น้ำเงินมันจะลงไหมฮะลูกนี้นะฮะ โอเค สวยงามครับประมาณนี้สวยนะทุกคนถือว่าสวยเพราะว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันนะฮะขนาดเดียวกันกินชมพูเสร็จแล้วก็กินตามต่อครับผมไปใกล้ๆเลยฮะ ลูกนี้นะครับผม โอ้บางไปอ่ะทุกคนใหม่ก้อนโอ้โหฟุกลงอ่ะทุกคน โอ้โหฟุกลงอ่ะทุกคนจริงๆอ่ะผมตั้งใจยิงหลุมนี้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าหลุมตรงอ่ะมันง่ายไปอ่ะทุกคน มาดำสุดท้ายครับทุกคนถือว่าผมปล้นหมดนะตอนนี้นะฮะ โอเคครับทุกคนโอ้โหสวยงามมากครับทุกคน <laughs> เป็นไงฮะโอเคครับทุกคนก็ตาแรกนะฮะอันนี้แค่ตาแรกนะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่มาชมกันนะครับทุกคนก็นานๆทีมาแทงกับพ่อนะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Adpetch ด้วยนะครับพ่อบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยครับบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจะทำอะไรกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับผม จ้า